สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนล ค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเต้าเจี้ยวหลนนะคะ ก่อนอื่นต้องให้เพื่อนๆดู วัตถุดิบก่อนค่ะ ก็จะมี อันดับแรกก็คือเต้าเจี้ยว ไข่ไก่ มีกะปิ แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งบด นี่ค่ะ มีพริก มี อ่ะ อันนี้ก็คือ น้ำมะขามเปียกค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ กะทิค่ะ หัวกะทิ อันนี้เราสั่งให้เขาทำมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงกะทิสดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีผักเนาะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ สูตรยายหน่อยนี่คือต้องใส่กะปิเพื่อความหอม อันนี้ก็คือเต้าเจี้ยวขาวค่ะ เต้าเจี้ยวขาวที่เป็น เป็นถุงๆอะค่ะ แต่เราต้องมาล้าง ล้างให้หายเค็มเพราะมันจะเค็มมากเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำแล้วก็ชิมดูว่ามันหายเค็ม เค็มน้อยลงแล้วเราก็ เอามาโขลกนะคะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอากะทิสดลงไปก่อน ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะ รอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเต้าเจี้ยวที่เราโขลก ใส่กับหอมแดงไป ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ลงไปได้เลย ไม่ต้องรอเดือด พอเดือดแล้วเราก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ มะขามเปียกลงไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวลงไปเนาะ แต่เราต้องชิมก่อนค่ะ ก่อนที่จะใส่กะปิเนี่ย กะปิกับน้ำปลาเนี่ย เพราะว่า เต้าเจี้ยวเนี่ยมันเค็มแล้วค่ะ รอเดือดอีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้ชิมไปละ แล้วมันไม่เค็มมาก เราก็ใส่กะปิลงไปเลย ใส่กะปิลงไปหน่อยนึง กะปิเราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ พอหอม ใส่มากเดี๋ยวจะเค็มไป นี่ค่ะ ต้องรอเดือดอีกที เดือดอีกรอบตามด้วยกุ้งค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลย อืม เต้าเจี้ยวหลนนี่ต้องต้องข้นๆค่ะ อืม ค่ะตอนนี้เราก็จะใส่ไข่ไปแล้วค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไข่ลงไปเลย ตามด้วยพริกค่ะ พริกเขียวพริกแดงปนกันไป หน้าตาเขาจะประมาณเนี้ย นี่คือเต้าเจี้ยวหลน ก็จะข้นๆเนี่ยค่ะกินกับผักสดอร่อยมากเลย อืมชิมเรียบร้อยแล้วค่ะรสชาติจะมี เค็มมัน หวานเปรี้ยวนิดๆเค็มกับหวานจะนำค่ะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ อืมเป็นตาแซ่บบ่คะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินนะคะ อืม รอเดือด รอเดือดปุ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 ด อืม มาทีนี้ถึงเวลากินละ ทำไงจะได้กินใกล้ๆ เต้าเจี้ยวหลนนะคะ นี่ค่ะ อืม กินกับผัก เต้าเจี้ยวนี่เราจะกินกับผัก บางคนก็กินกับผักลวกบางคนก็ แต่ยายหน่อยชอบผักสด อืม กินกับแตงก็อร่อย อืม เราทำกินเองเนี่ย รสชาติมันจะถูกใจ ถูกปากถูกใจคนทำ อืม น้ำท่วมเนี่ยผักแพงมากเลยค่ะ แต่แพงแค่ไหนมันก็ต้องกินคนชอบ เดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดู แค่นี้ก่อนนะคะ รบกวนเวลา แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม ทุกท่านเพื่อนๆ ทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตาม ถ้าเกิดใครผ่านมาเจอก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ